I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ข่าวที่ร้อนแรงที่สุดณตอนนี้ก็คือมอยเซ่ไกเซโดกับลิเวอร์พูลและเชลซีนะครับโดยล่าสุดนะครับเมซ่าเรดดี้ก็ออกมาให้ข่าวนะครับว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลของพวกเราขึ้นไปเป็นเต็งหนึ่งในการคว้าตัวมอยเซ่ไกเซโดและทางด้านของมอยเซ่ไกเซโดเองนะครับก็สนใจที่ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลซึ่งตอนนี้นะครับท่านผู้ชมมันเหลืออยู่แค่ตัวของมอยเซ่ไกเซโดแล้วล่ะครับที่จะย้ายมาสู่ลิเวอร์พูลไหมนะฮะซึ่งณตอนนี้นะครับทุกอย่างลิเวอร์พูลยอมจ่ายนะครับในเงินค่าตัวที่ทางไบรตันนั้นต้องการก็คือเกิน100ล้านปอนด์นะครับซึ่งทางลิเวอร์พูลยอมจ่ายแล้วนะครับค่าตัวส่วนทุกสิ่งทุกอย่างอยู่กับมอยเซ่ไกเซโดว่าจะเลือกไปอยู่ทีมไหนนะครับซึ่งณตอนนี้ดีลของลาเวียอาจจะไม่เกิดขึ้นแล้วนะครับท่านผู้ชมเนื่องจากว่ามีรายงานที่น่าสนใจออกมาว่าลิเวอร์พูลนั้นไม่ทนแล้วกับทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันที่ปฏิเสธข้อเสนอของลิเวอร์พูลถึง3ครั้ง3คราวนะครับซึ่งก็หันมาค้าตัวมอยเซ่ไกเซโดอย่างเต็มกำลังนะครับซึ่งท่านผู้ชมก็คงรู้ดีนะครับว่าทีมงานลิเวอร์พูลนั้นเร็วแรงทะลุนรกขนาดไหนนะครับตอนนี้ลิเวอร์พูลยอมจ่ายค่าตัวที่เป็นสถิติของสโมสรและเป็นสถิติของเกาะอังกฤษนะครับในการซื้อตัวผู้เล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับโดยคาดการณ์กันว่านะครับค่าตัวของมอยเซ่ไกเซโดน่าจะเกินกว่า100ล้านปอนด์นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตอนนี้นะฮะสื่อ tier หนึ่งรายงานเป็นเสียงเดียวกันนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะใช้คำว่ายังไงแล้วนะครับโดย ทางด้านลิเวอร์พูลขึ้นเป็นหนึ่งเพียวๆนะครับที่จะคว้าตัว มอยเซ่ไกเซโดมาร่วมทัพตอนนี้มันเหลือแค่ทางด้านของมอยเซ่ไกเซโดนั้นอยากจะย้ายมาหรือเปล่านะครับซึ่งแหล่งข่าวก็บอกว่ามอยเซ่ไกเซโดนั้นอยากย้ายออกจากไบรตันนะครับซึ่งตอนนี้ตัวเขาอยู่ทางลอนดอนนะครับก็ตอนนี้แน่นอนว่าเขาจะย้ายออกแต่ตอนนี้น่าจะเป็น ลิเวอร์พูลกับเชลซีนะครับแต่สื่อทิ้งน้ำหนักไปที่ลิเวอร์พูลมากกว่านะครับที่จะปิดดีลคว้าตัวมอยเซ่ไกเซโดได้สำเร็จนะครับก็ต้องรอลุ้นกันในค่ำคืนนี้นะฮะเพราะว่าตลาดนักเตะนั้นจะปิดตัวลงแล้วแล้วก็ เจอร์เก้นคล็อปนั้นอยากจะได้นักเตะ ในตำแหน่งกองกลางตัวรับก่อนที่จะเปิดฤดูกาลใหม่ที่จะเริ่มต้นขึ้นนะครับซึ่งถ้าหากปิดดีลก็ได้สำเร็จนะครับก็จะเป็นการปาดหน้าอีกแล้วละครับท่านผู้ชมเร็วแรงทะลุนรกนะครับซึ่งตอนนี้ลิเวอร์พูลของพวกเราขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งในดีลการคว้าตัวมอยเซ่ไกเซโดนะครับอันนี้อยู่ที่มอยเซ่ไกเซโดแล้วล่ะครับท่านผู้ชมเตรียมรับข่าวดีในค่ำคืนนี้ รายงานล่าสุดนะครับจากทอล์กสปอร์ตนะครับก็คืออเล็กคุกนะฮะรายงานมาว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลนะครับใกล้บรรลุข้อตกลงมูลค่าเกินกว่า100ล้านปอนด์สำหรับการคว้าตัวมอยเซ่ไกเซโดจากไบรตันหลังจากนั้นครับเมซ่าเรดดี้ก็ยืนยันอีกครั้งนะครับว่าลิเวอร์พูลนั้นเป็นเต็งหนึ่งในการคว้าตัวทางด้านของมอยเซ่ไกเซโดณเวลานี้ตอนนี้แน่นอนนะครับเชลซีก็ยังมีความหวังอยู่แต่ว่าลิเวอร์พูลนั้นแซงขึ้นมานะครับส่วนไบรตันนั้นพร้อมขายให้กับสโมสรที่ ยื่นข้อเสนอมามากที่สุดนะครับพร้อมขายนะครับโดยทางฝั่งของเมซ่าเรดดี้ก็ออกมาทวีตอีกนะครับว่าตอนนี้ถ้าหากมอยเซกาเซโดย้ายทีมก็จะเป็นนักเตะอังกฤษนะครับที่ทำลายสถิติการย้ายทีมค่าตัวเกิน100ล้านปอนด์นะครับน่าจะเป็นของแจ็คกิลลิตนะครับที่ย้ายสู่แมนเชสเตอร์แล้วก็ลิเวอร์พูลนั้นถ้าหากปิดดีลได้สำเร็จก็จะเป็นสถิติของสโมสรที่ซื้อตัวเข้ามานะครับก็จะทำลายสถิติค่าตัวของทางฝั่งดาวินนูเยสที่ซื้อมาจากเบนฟิก้านะครับตอนนี้ลุ้นกันอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชม F5 รัวๆ เฮนโดตื่นเต้นนะครับที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งในการเติบโตของฟุตบอลในซาอุดิอาระเบียจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับอดีตกัปตันทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลยอมรับว่าตื่นเต้นที่ย้ายมาร่วมทีมอัลอิตติฟากและจะได้เป็นส่วนหนึ่งในการเติบโตของวงการฟุตบอลในลีกซาอุดิอาระเบียเฮนเดอร์สันยุติเส้นทาง 12 ปีในถิ่นแอนฟิลด์ด้วยการย้ายไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบียเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะครับมันเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นโปรเจกต์และบางอย่างที่แตกต่างออกไป คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงอยากมาที่นี่ดาวเตะในวัย 33 ปีบอกในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าผมมั่นใจว่ามันจะเติบโตและผมต้องการเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งนั้นเพื่อพยายามช่วยให้มันเติบโตผมรักฟุตบอลดังนั้นผมจึงอยากลองช่วยให้มันเติบโตไปทั่วโลกผมรู้ว่าผู้คนในซาอุดิอาระเบียรักฟุตบอลผมหวังว่าผมจะสามารถพัฒนาลีกต่อไปได้ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าผมหวังว่ามันจะเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งนั้นมันเป็นโปรเจกต์และประสบการณ์ที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงอยากมาและลองทำในสิ่งที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงผมคุ้นเคยในช่วงหลายปีที่ผ่านมามันน่าตื่นเต้นและผมมีความสุขที่ได้อยู่ที่นี่และลองเริ่มต้นสตีวีจีนะครับก็คือเหตุผลสำคัญว่าทำไมผมถึงมาทำงานกับเขาและเล่นภายใต้การคุมทีมของเขาผมคิดว่าเรามี session ในการฝึกซ้อมที่ดีมีไม่มากมีเกมเดียวเราต้องการความพร้อมสำหรับเกมแรกประมาณสัปดาห์หน้าผมมั่นใจว่าเราจะเป็นเช่นนั้นเรามี session ที่ดีการฝึกซ้อมที่ดีและผลการแข่งขันที่ดีในค่ำคืนก่อนดังนั้นเราหวังว่าสามารถเริ่มต้นสิ่งต่างๆในทิศทางที่ถูกต้องและทำงานร่วมกันเพื่อให้ประสบความสำเร็จ ฟานไดค์นะครับรับเศร้าใจที่เฮนโดย้ายพร้อมสานต่อในตำแหน่งกัปตันทีมเวอร์กิล ฟานไดค์นะครับกองหลังตัวเก่งของลิเวอร์พูลยอมรับว่าเขารู้สึกเศร้าใจเลยทีเดียวที่จอร์แดนเฮนเดอร์สันย้ายออกจากทีมแต่ก็พร้อมที่จะสานต่อรับหน้าที่เป็นกัปตันทีมจากอดีตกัปตันทีมให้ดีที่สุด เฮนเดอร์สันย้ายไปอยู่กับอัลอิตติฟากในลีกซาอุดิอาระเบียในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาทำให้ตำแหน่งกัปตันทีมถูกสานต่อมายังเวอร์กิล ฟานไดค์ในเวลานี้แน่นอนเราจะชนะทุกอย่างด้วยกันและผมเสียใจมากที่เห็นเขาจากไปพูดกันตามตรงฟานไดค์กล่าวแต่นั่นแหละนั่นคือฟุตบอลนั่นคือชีวิตเขามีอิทธิพลที่จะทำอย่างนั้นในกรณีเขาตัดสินใจอย่างนั้นแต่ผมสามารถประสบความสำเร็จในฐานะกัปตันทีมได้เหมือนเขาผมจะรับมันต่อในทันทีมันเป็นทีละขั้นทีละตอนผมมองหาความสม่ำเสมอจากฝั่งของเราชนะเกมชนะพวกเขาแบบยากๆในบางครั้ง หาทางและสร้างบรรยากาศเชิงบวกที่สามารถทำร่วมกันได้ซึ่งรวมถึงแฟนๆด้วยนั่นคือแนวทางที่ผมต้องการจัดการกับฤดูกาลนี้และให้ทุกคนมั่นใจว่าเรามอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กันและกันและหวังจะประสบความสำเร็จมันเป็นช่วงเวลาที่น่าภาคภูมิใจอย่างมากที่ได้เป็นกัปตันทีมของสโมสรแห่งนี้ ผมอยู่ที่นี่มาเกือบ6 ปีแล้วและมันก็เป็นความรู้สึกที่เหลือเชื่อและอย่างที่ผมบอกผมจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่ทำได้เพื่อให้สโมสรและแฟนๆภาคภูมิใจและหวังว่าเราจะประสบความสำเร็จร่วมกันในฐานะถ้วยรางวัลนะครับ โดยล่าสุดนะครับหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเราครับก็มีไพ่เด็ดนะครับนั่นก็คือการใช้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับเป็นตัว ที่จะเข้าไปพูดคุยกับมอยเซ่ไกเซโดเพื่อหวังที่จะใช้กุญแจดอกนี้ให้มอยเซ่ไกเซโดย้ายมาเล่นให้กับลิเวอร์พูลเพื่อเล่นเคียงข้างเคียงบ่าเคียงไหล่กับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ที่หงส์แดงนะครับ หลังจากเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมามีข่าวร้อนแรงมาว่าลิเวอร์พูลพร้อมจ่ายเงินที่เป็นค่าตัวสถิติของสโมสรและสถิติของศึกพรีเมียร์ลีกในการคว้าตัวมอยเซ่ไกเซโดส่วนกุญแจอีกดอกหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือการใช้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ไปช่วยเกลี้ยกล่อมให้มอยเซ่ไกเซโดย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลซึ่งเป็นกุญแจดอกสำคัญเพราะทั้งสองคนนั้นนะครับเล่นร่วมกันในทีมไบรตันมาในฤดูกาลก่อนและพาทีมประสบความสำเร็จนะครับซึ่งตอนนี้นะฮะเป็นกุญแจดอกสำคัญเลยสำหรับลิเวอร์พูลในการปิดดีลคว้าตัวมอยเซ่ไกเซโด ล่าสุดนะครับโอ้โห ดีลของลาเวียยังตกลงกันไม่ได้นะครับส่วนลิเวอร์พูลก็ยังไม่อยากจะจ่ายค่าตัวจำนวน50ล้านปอนด์ตามที่ทางเซาท์แฮมป์ตันนั้นต้องการท่านผู้ชมเชื่อไหมครับมันขาดอีกแค่2ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับโดยล่าสุดลิเวอร์พูลยื่นไป48ยังไม่ขายนะครับก็ยังตกลงกันไม่ได้เลยนะฮะตอนนี้นะครับเงินที่จะซื้อลาเวียนั้นอาจจะแปลงเปลี่ยนมาซื้อมอยเซ่ไกเซโดแล้วนะครับเพราะลิเวอร์พูลมองว่าทางฝั่งของลาเวียนั้นไม่น่าจะมีค่าตัวถึง50ล้านปอนด์เนื่องจากมองดูประสบการณ์นะครับและอายุซึ่งถ้าจะเสียเงินค่าตัว50ล้านปอนด์สู้ดีเอามาถมใส่มอยเซ่ไกเซโดดีกว่าตอนนี้ยังตกลงกันไม่ได้เลยครับเซาท์แฮมป์ตันกับลิเวอร์พูลนะครับถ้าหากลิเวอร์พูลเลือกที่จะไปปิดดิวและคว้าตัวมอยเซ่ไกเซโดดิวของลาเวียอาจจะไม่เกิดขึ้นนะครับตอนนี้ต้องเลือกแล้วนะฮะแล้วท่านผู้ชมนะครับคิดเห็นกันอย่างไรสำหรับลาเวียและมอยเซ่ไกเซโดพวกท่านอยากได้ใครนะครับตอนนี้2คนนี้มาแรงจริงๆนะครับรอยืนยันอีกทีนะครับจะปิดดีลในค่ำคืนนี้ได้สำเร็จหรือไม่ รายงานจากทางฝั่งของลิเวอร์พูลเอโค นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของที่11สิงหาคมมันจริงๆครับท่านผู้ชมตลาดรอบนี้นะครับโอ้โหมันเดือดตอนช่วงท้ายๆ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ